สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมไปคัดทุเรียนที่ตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีมานะครับผมได้มาในราคาโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับทุกคนอันนี้คือราคาส่งนะครับแต่กว่าผมจะได้มาคือผมไปหลายร้านมากนะครับทุกคนได้มาร้านละเล็กร้านละน้อยนะครับอย่างเช่นร้านนี้นะครับผมได้มาแค่สิบเอ็ดกิโลนะครับนี่ครับทุกคนอันนี้ผมได้มา สิบเอ็ดจุดสอง กิโลนะครับรวมเป็นยอดเงิน สองพัน เท่าไหร่เนี่ยรวมเป็นยอดเงิน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับทุกคนอันนี้คือโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมขอย้ำอีกทีครับทุกคนอันนี้เป็นราคาส่งนะครับไม่ใช่ราคาขายปลีกนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตลาดต้นทางเนี่ยราคาเขาลงไปถึงไหนแล้วผมไม่ได้ไปจันทร์ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะผมไปตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วครับเอาไว้เดี๋ยวผมปั้นทุนได้ก่อนครับทุกคนเดี๋ยวผมค่อยไปเช็คราคาที่จันทร์กันอีกทีนึงครับของที่เราได้มาในวันนี้รูปทรงประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เป็นราคาคัดท้ายรถนะครับการคัดท้ายรถก็ประมาณว่าของลงใหม่ๆเนี่ยเรามาคัดก่อนเพื่อนเลยครับยังไม่มีใครมาคัดเนาะวันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่ครับทุกคนเป็นที่วางทุเรียนนะอันนี้ผมเอามาลองก่อนครับผมได้มาอันละสี่สิบเก้าบาทครับทุกคนถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซเจ้าของเขาไว้ให้นะครับไปสั่งมาลองกันได้ครับตัวที่เราใช้อยู่เป็นประจำเป็นท่อ พี วี ซี ครับทุกคนแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเป็นไม้นะครับเป็นงานไม้เนาะก่อนที่จะเอาลูกทุเรียนมาวางก็จัดประมาณนี้ครับผมเห็นพี่เขาจัดประมาณนี้แหละมันสวยดีครับเดี๋ยวเราลองจัดตามดูครับเวลาเราวางลูกทุเรียนแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดิ้นนะครับถ้าเป็นท่อ พี วี ซี เนี่ยมันมีโอกาสที่แบบว่าลูกทุเรียนจะจะร่วงได้นะครับบางทีลูกทุเรียนเนี่ยพาท่อ พี วี ซี กลิ้งลงข้างล่างเลยนะครับ ผมเคยหลายรอบแล้วครับแต่อันนี้ดูเหมือนว่าเราตั้งแล้วมันอยู่เลยครับเนี่ยครับไม่ได้จัดอะไรมากคือจับตั้งจับตั้งเลยเนาะเป็นไงบ้างครับทุกคนเรียงเสร็จแล้วสวยไหมประมาณนี้ครับผมว่าหน้าตาดูดีขึ้นมาเยอะเลยครับถ้าเราได้แบบเต็มๆร้านทุกชั้นนะครับผมว่ามันจะสวยมากๆเลยครับอันนี้แค่เอามาเป็นตัวอย่างนะครับทุกคนถ้าอยากได้สวยๆเลยเราต้องเอาแบบเต็มๆเลยนะครับมีทุกชั้นผมคิดว่าโอเคนะอันนี้โอเคเลยผมบอกก่อนนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นของล็อตแรกๆนะครับล็อตแรกๆแค่ไหนผมได้ถึงกระทั่งตัวต้นแบบมาด้วยนะครับอันนี้เป็นงานไม้ดิบๆนะครับทุกคนไม่ได้ลงสีไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับพี่เขาทำเสร็จพี่เขาก็เอามาให้แบบนี้เลยครับเราซื้อเราซื้องานดิบไปแล้วเราไปทำสีเองก็ได้นะครับบางคนอาจจะอยากได้สีดำสีน้ำตาลหรือว่าอยากจะเอาไปลงแลกเกอร์นะครับถ้าเราเอาไปทำสีหรือว่าเอาไปลงแลกเกอร์ผมว่าหน้าตาน่าจะดูดีกว่านี้อีกเยอะเลยครับแต่ว่าแค่นี้ก็ดูสวยแล้วนะดูสวยมากๆเลยครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะทุเรียนกันดีกว่าครับ สองลูกนี้มันเปลือกบางนะครับทุกคนมันแตกแล้วครับแต่จริงๆแล้วแตกแต่ว่ายังไม่เละนะครับ เดี๋ยวผมมาแกะให้ทุกคนดูกันดีกว่า อันที่จริงผมจะแกะตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับลูกเนี้ยแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคือมันมันยังแข็งอยู่เนาะมันแกะไม่ได้ครับ เปลือกมันบางมากมันก็ทำยากเหมือนกันนะดูแลยากครับ ถ้าจะแกะแบบไม่รอเลยมันก็แข็ง ส่วนมากแล้วคนกินเขาจะกินแบบกรอบนอกนุ่มในครับ หรือไม่ก็สุกพอดีนะ เขาจะไม่ได้กินแบบกรอบกรอบเลยนะครับ ถ้ากรอบเลยมันก็มีความหวานแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นครับ มันไม่ค่อยได้รสชาติของทุเรียน เนี่ยนะ ลูกนี้มันแตกประมาณนี้เลยนะครับ แตกแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน เละไหมเลือกเลยครับ เนี่ยครับทุกคน ประมาณนี้นะ ไม่ได้เละนะครับเนี่ย ยังเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในอยู่เลยครับ เปลือกบางมาก มาเลือกได้เลยนะครับ โลละเจ็ดร้อยห้าสิบครับเปลือกบางมากๆ ผมว่าเราไม่ควรผ่าหลังนะครับ เพราะว่ามันไม่มีช่องว่างระหว่างเปลือกกับเนื้อนะ เปลือกกับเนื้อเขาแบบอยู่ติดกันเลยครับ ผมก็เลยเอาออกแบบข้างๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นลูกไม่ได้ขายครับ มีแต่แบบชั่งเนื้อส่วนมากคนซื้อก็อยากจะได้เป็นลูกนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกตามตรงครับ เราได้มาโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ย รวมค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายของเรามันตกไปโลละสองร้อยยี่สิบนะครับ จะให้ผมมาขายชั่งลูก มัน มันไม่ได้จริงๆครับทุกคน เพราะว่าผมไปแต่ละรอบนี่คือผมได้มาทีละไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ค่าน้ำมันเนี่ยไปกลับประมาณเกือบๆ หนึ่งพัน แล้วครับทุกคน ไหนจะค่ากินด้วย ก็รวมค่าใช้จ่ายของเราตกไป หนึ่งพัน บาทแล้วครับต่อเที่ยวเนาะแล้วเที่ยวหนึ่งเราได้ของมาไม่ถึงหนึ่งร้อยโลเนี่ยคือมันก็เป็นต้นทุนที่สูงอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไปเที่ยวหนึ่งผมได้มาสักตันหนึ่งเนี่ย มันก็จะหารค่าน้ำมันลงใช่ไหมครับ ก็ต้นทุนของเรามันก็จะถูกลงเนาะ แต่อันนี้คือไปแต่ละรอบเราแทบจะไม่ได้ของเลยครับ ต้องบางคนต้องวิ่งทุกวันครับทุกคนช่วงเนี้ย ของแก่มันหายาก หายากจริงๆนะ จริงๆของมันมีเข้ามาแหละ มีเข้ามาเยอะมากแต่ว่าของแก่เนี่ยมันหายากจริงๆครับ อ่ะผมลืมบอกไปเลยครับ เนี่ยครับ ลืมให้ทุกคนดูเนื้อ เนี่ยครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ เปลือกบางๆเนี่ยมันทำยากเหมือนกันนะ จะแกะแบบไม่ให้มันแตกเลยมันก็ไม่ได้ครับ ผมลองดูแล้วครับทุกคน แกะแบบยังไม่แตกเนี่ย ผมลองแกะดูแล้วครับ มันแข็งเลย แล้วผมลองชิมดูมันแทบจะไม่หวานเลยนะครับ มันต้องแกะแบบนี้แหละ ปล่อยให้แตกก่อน อ่ะเนี่ยครับ สาเหตุที่ผมไม่ผ่าหลังนะ ภูนี้ผมผ่าหลังนะครับทุกคน ผมลองพยายามผ่าหลังแบบเบาๆแล้วนะครับ มันก็ยังโดนเนื้ออยู่ดีเนาะ เวลาเราเอาไปแพ็คขายเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเนาะ สำหรับผมเนี่ย ผมมองดูมันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลยผ่าแบบข้างๆเอา อ่ะโอเคครับ แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูเนื้อใกล้ๆกันครับ นะครับ สีเนื้อประมาณนี้นะ อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับทุกคน ถ้าเป็นเนื้อสุกกำลังกินเนี่ย สีก็จะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงครับ แต่ว่าแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ถ้าจะปล่อยให้มันสุกนุ่มกว่านี้ ผมว่าไม่ไหวนะครับ อันนี้มันรอไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันแตกแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าปล่อยอีกก็น่าจะเป็นไส้ซึมนะครับทุกคน มันไม่ไหวเนาะ ถ้าเปลือกบางขนาดนี้เราแกะได้แค่ประมาณนี้แหละ คือเนื้อสุกเต็มที่ของเขาแล้วครับ แล้วก็เนี่ยครับลูกนี้คือเพื่อนของเขา เปลือกแบบเดียวกันเลยครับนะครับ เราต้องปล่อยให้มันแตกแบบนี้เลย อันที่จริงผมจะแกะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ มันแข็งเลยครับ ผมก็เลยยังไม่แกะเนาะ ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้แทนนะครับ ปล่อยให้มันแตกประมาณนี้แหละ เราก็จะได้เนื้อมาประมาณนี้ครับทุกคน นะครับ สีเนื้อ ก็ถือว่าน่ากินอยู่นะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะลูกต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาแกะลูกที่สองกันครับ ลูกนี้ก็เปลือกบางแตกแล้วเหมือนกันครับ สีเนื้อก็น่าจะใกล้เคียงกันนะ ไม่หนีห่างกันมากครับ โอเคครับ ลูกนี้สีน่าจะเข้มกว่านิดนึง เพราะว่าเขาเนื้อสุกกว่า ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมมีขายแตงโมแล้วก็ทุเรียนคู่กัน ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนมากลูกค้ามาถามหาแต่เป็นลูก เราต้องใจแข็งนะครับ ขายไม่ได้ ขายไม่ได้จริงๆจริงๆตัวนี้ก็สีเดียวกันครับทุกคน ถึงจะสุกกว่านิดนึง แต่สีก็ไม่ได้เข้มขึ้นเลยครับ ได้สีเท่ากันเลย แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับทุกคน ขอแค่ไม่ติดอ่อนนะ ผมต้องสารภาพตามตรง รอบแรกที่ผมไปคัด ติดอ่อน ติดเนื้อสอง ติดอ่อนไปสองลูกครับ เนื้อสองประมาณสักเกือบเกือบสิบลูกได้ มันพลาดนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้คัดนาน ฝีมือตก ตอนนี้ก็เครื่องติดแล้วครับ ได้สีประมาณนี้เลย สาเหตุที่เราไปแต่ละรอบเราได้ของมาน้อย เพราะว่าผมคัดแต่เฉพาะที่ผมมั่นใจนะครับ อันไหนที่ผมไม่มั่นใจผมก็ไม่ได้เอามา ถ้ามันพลาดผมก็ขอให้มันพลาดเป็นเนื้อสองแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื้อสองเรายังขายได้ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมใช้มีดยี่ห้ออะไรเป็นมีดอลันยิกนะครับ มีดสแตนเลสอลันยิกครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมนะ แต่แต่ผมบอกก่อนนะครับทุกคนที่ผมซื้อมาเนี่ยเขายังไม่ได้ลับคมมาให้นะครับ ผมลองซื้อใน Shopee มาก็เหมือนกันนะครับทุกคน ราคาเล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ ผมซื้อใน Shopee มา บวกกับค่าส่งไปด้วย สี่สิบสาม บาทเนี่ยแหละ อันนี้ผมลองสั่งแบบทีละร้อยเล่มนะครับทุกคน ทีละร้อยเล่มมันก็จะได้ราคาถูกลงมาอีกนิดนึง ผมสามารถเอามาขายได้ในเล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ แต่แต่ที่ผมอยากจะบอกคือมีดตัวเนี้ยเขาไม่ได้ลับคมมาให้นะครับ จะสั่งมากสั่งน้อยเขาก็ไม่ได้ลับคมมาให้ เราต้องเอามาลับคมเองนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับมีดกีวีในตลาดทั่วไปเนี่ย เขาลับคมมาให้แล้วเราซื้อเราใช้ได้เลยครับ มันก็เลยเป็นข้อสังเกตตอนแรกๆนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมีดมันไม่คม จริงๆแล้วเขาไม่ได้เปิดคมมาให้ครับ เนี่ยครับทุกคนสีเนื้อลูกนี้ประมาณนี้ครับ ลูกนี้สีไม่ได้เข้มมากนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะลูกนี้กันบ้างครับ ลูกนี้ไม่มีใครเอานะ วันที่ผมไปคัดท้ายรถเนี่ย มันทั้งเป็นลาดำหนามจีบ แล้วก็มีแค่สามภูนะครับทุกคน ไอเนี่ยมีมีสองภูแล้วก็ฝั่งนี้อีกภูหนึ่งที่เหลือก็เป็นภูหลอกนะครับ มันมีเนื้อนะ แต่ว่าเนื้อมันไม่ใหญ่นะครับนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราจะไปจ้องเอาแต่ลูกสวยๆมันไม่ได้หรอก เผลอๆเราไปรอบนึงอาจจะได้มาแค่ประมาณ สิบยี่สิบ ลูกนะครับ โอ้โห ลูกนี้ไม่ผิดหวังครับ เนื้อสวยมาก ขออนุญาตจับตรงไส้นะครับ ยังไงผมก็ต้องเอาไปปาดทิ้งอยู่ดีนะ นะครับ สีเนื้อแบบอย่างสวยเลยครับ อ่ะ โอเค พูดว่าเนื้อแตกมันได้ไหม สี สีผิวของเขาแบบสะท้อนเหมือนเคลือบฟิล์มมาเลยครับ เนื้อนี้แหละอร่อย ผมลืมพูดเรื่องมีดเลยครับทุกคน ผมยังพูดไม่จบนะครับ ถ้าใครสนใจมีดแบบเนี้ยก็ไปค้นหาได้ใน Facebook นะครับ หรือว่าใน Shopee ก็ได้ Shopee Lazada ก็น่าจะมีขายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ร้านผมนะ ผมไม่ได้ขายใน Shopee นะครับ เราไปค้นหาได้ว่ามีดอลันยิกนะครับ มีดผ่าทุเรียนอลันยิกก็ได้ครับ มันมันน่าจะขึ้นนะ หน้าตาแบบนี้แหละ อย่าไปเอาเล่มใหญ่กว่านี้นะครับ ผมลองเอามาแล้ว เล่มใหญ่ๆเลย มันสวยดีแล้วก็มันเหมือนจะเหมาะมือนะครับ แต่ว่ามันหนามาก ลับคมยาก แล้วก็ไม่เหมาะกับการผ่าทุเรียนเลย ใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ผมลองพิมพ์ค้นหาไปว่ามีดผ่าทุเรียนนะครับ มีดปอกทุเรียนเนาะ ผมก็เห็นแล้วหน้าตามันน่าจะใช้งานได้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคมดีนะครับ ผมก็เลยลองเอาตัวนั้นมา เพราะว่ามันเล่มใหญ่กว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะมือดี สุดท้ายแล้วก็เอาไปใช้ในครัวนะครับ ลับคมยังไงก็ไม่คมเนาะ มันลับยากมากๆครับทุกคน เพราะว่ามันหนา เอามาผ่าทุเรียนก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ มีดผ่าทุเรียนจริงๆต้องบางนะครับ ยิ่งบางยิ่งดีนะครับ ยิ่งคมเนาะ โอ้โห สีเนี้ยอย่างสวยเลย ก็มีหลายคนมาสั่งกับผมก็ขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าผมเองก็ขายอยู่เหมือนกัน ที่ผมบอกไปว่าผมสั่งมาทีละร้อยเล่มนะครับ อันนี้คือสั่งราคาส่งมาแล้วก็เอามาขายต่อ แต่ส่วนมากแล้วคนที่มาสั่งกับผมเนี่ยเขาจะไม่ซื้อแบบที่ยังไม่ลับคมนะครับ <laughs> สงสัยกลัวผมจะสบายนะครับ ซื้อมาขายไปเนี่ยไม่ชอบ ต้องให้ผมลับคมให้ ผมต้องบอกเลยนะครับว่า ผมก็อยากจะลับคมส่งให้ได้ทุกคนนะครับ แต่อย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ตอนกลางคืนเนี่ยผมต้องไปคัดทุเรียนมาขาย แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยผมก็ต้องมาผ่าทุเรียนแบบนี้แหละครับ ถ้าผมจะลับคมได้ผมก็ต้องมีเวลาว่าง เวลาคนทักมาสั่งผมในเพจผมก็จะบอกว่าผมขอเวลาลับคมก่อนนะครับ หรือไม่ก็ผมปฏิเสธไปเลยว่า ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาลับคมให้ ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคนที่สั่งมาแล้วไม่ได้ก็น่าจะเข้าใจผมนะครับ จริงๆผมไม่ได้หยิ่งนะ ผมอยากได้ตังค์อยู่ แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆครับ ลูกนี้ประมาณนี้นะครับ สามภูใหญ่แล้วก็สองภูหลอกนะครับ อย่างนี้เลย ก็ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่ามันได้เนื้อได้เนื้อเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันแก่เนื้อสวย ดีกว่าเราไปเอาลูกสวยๆมาแล้วมันไม่แก่นะครับ อันนั้นเสียดายตังค์ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อครับทุกคน ลูกนี้ไซส์กำลังสวยนะครับ ประมาณสองโลกว่าๆครับ ไม่ถึงสามโลนะ แต่ว่าได้พูเยอะอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ เนี่ยครับ เสียงนี้น่าจะสุกพอดีนะครับ สุกกลางๆ อาจจะติดกรอบบ้าง แต่ว่าติดนิดหน่อยนะครับ เขาเรียกว่ากรอบบางเนาะ ไซส์นี้ผมว่ารสชาติค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูสีเนื้อลูกนี้กัน อาจจะปอกช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมปอกแบบข้างๆ เลียมข้างเอา อ่า ลูกนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในครับทุกคน ไม่กรอบบางเลยครับ แล้วก็ไม่สุกพอดีด้วย เป็นกรอบนอกนุ่มในครับ เนื้อห่ำๆ ด้วยความที่เปลือกเขาบางเนาะ เสียงก็เลยเหมือนว่ามันสุกมาก แต่ที่จริงแล้วกรอบนอกนุ่มในครับ สีเนื้อก็ประมาณนี้ครับ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน สีไม่ค่อยเข้มมาก แต่บางลูกกรอบนอกนุ่มในก็สีเข้มนะครับทุกคน มันอันนี้มันแล้วแต่สวนหรือเปล่าเนาะ บางทีเขาอาจจะใส่ปุ๋ยคนละสูตรกันนะครับ การไปคัดของในตลาดมาขายผมว่ามันก็มีดีมีเสียนะครับทุกคน ข้อเสียก็อาจจะอยู่ที่ราคาเนาะแล้วก็รูปทรงนะครับ ทรงมันอาจจะไม่ได้สวยมาก ถ้าเทียบกับราคาเนาะ อ่ะถ้าสมมติว่าผมไปซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทที่จันทร์นะครับ ผมก็จะได้ทรง เอ บี เลยนะ ราคาเนี่ยมันสู้ได้กับราคากล่องรับซื้อเลยนะครับที่เขาส่งจีนเนี่ย เขาก็จะซื้ออยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยเนี่ยแหละครับทรง เอ บี เนาะ แต่ว่าที่เรามาคัดท้ายรถอยู่ที่ตลาดเนี่ยมันเป็นทรงตกไซส์นะครับทุกคนบางทีก็ไม่ใช่แค่ตกไซส์ธรรมดานะครับ ตกไซส์ติดเคนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เนื้อมันก็จะเป็นแบบสุ่มเอานะครับทุกคนบางเจ้าก็ทำของมาของดีมีคุณภาพแต่ว่าทรงไม่สวย บางเจ้าก็ทรงสวยมากแต่ว่าเนื้อเนี่ยต้องลุ้นเอา อันนี้คือผมพูดตามเนื้อผ้านะครับทุกคน เท่าที่ผมไปเดินเลือกในตลาดเนี่ยคือไม่ได้มีเจ้าไหนที่โดดเด่นไปซะทีเดียวนะครับมันมันก็ต้องเลือกเอาครับทุกคนอยากจะเอาทรงสวยหรือว่าอยากจะเอาเนื้อดี ถ้าอยากได้ทรงด้วยแล้วก็เนื้อดีด้วยทุกคนก็ต้องใช้ฝีมือเอาครับ บางทีเรามีเงินมันก็ซื้อไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับทุกคน แต่ละคนก็พร้อมที่จะสู้ราคาเพื่อที่จะให้ได้ของดีๆมาขายนะครับลูกนี้ก็ได้ไปห้าภูนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากสีสันก็ประมาณนี้นะครับผมว่าค่อนข้างสวยเลยครับสีเนียนดีอันนี้คือเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ
ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ